มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครจัดงานปฐมนิเทศต้อนรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับภายในงานได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรพงษ์หรดาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร กล่าวให้โอวาทกับนักศึกษา เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
ผมเชื่อว่าพวกเรานั้นตั้งใจจริง มีความปรารถนาจริง ที่อยากจะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครแห่งนี้ เพราะมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี ตั้งแต่รัชกาลรัชกาลที่ห้า ทรงสถาปนา ตั้งแต่ สิบสอง ตุลาคม สองสี่สามห้า ณ วันนั้นจนวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี พวกเราจงภาคภูมิใจ ในสถาบันอันทรงเกียรติ ที่พวกเราคัดสรรคัดเลือกเข้ามา แล้ววันนี้ผมเห็นนักศึกษาใหม่แล้วชื่นใจ ดูหน้าตาแล้วสดใส มีความสุขใจ
งานนี้นอกจากจะมีคณาจารย์มาร่วมต้อนรับนักศึกษาใหม่แล้ว ยังมีพี่ๆองค์การนักศึกษาและสภานักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมและต้อนรับน้องๆในปีนี้อีกด้วย เราไปให้พี่ๆพูดถึงน้องๆกันค่ะ
ในนามองค์การบริหารนักศึกษายินดีต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกท่านเลยนะคะ อยากมีกิจกรรมอะไรสามารถเสนอพี่ได้
ขอให้น้องๆมีความสุขและประสบความสำเร็จในด้านในด้านการศึกษานะครับ
สามารถติดต่อพี่ได้ที่อาคารฝึกประสบการณ์วิชาชีพเชิงบูรณาการชั้นสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกวันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ
ในบรรยากาศของมหาวิทยาลัยที่นี่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ รุ่นพี่เป็นกันเองและให้ความต้อนรับอย่างอบอุ่นกับดิฉันค่ะ
สำหรับความรู้สึกเป็นเฟชชี่นะคะ ก็ชอบรุ่นพี่มาคณะมากค่ะ เขาดูแล take care ดี แล้วก็มหาวิทยาลัยกว้างดีค่ะ
เป็นมหาลัยที่ มีรุ่นพี่ที่ดีครับ นิสัยดี สังคมแวดล้อมดีครับ
มีความรู้สึกว่าชอบมหาลัยค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เรียนมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นเดือนแห่งการต้อนรับน้องใหม่ ก็ขอให้น้องๆใหม่เฟชชี่ทุกคนตั้งใจเรียน และเข้ามาอยู่ในรั้วคาสลองอย่างมีความสุขกันทุกคนนะคะ